สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องของหลักดินแดน ซึ่งอยู่ในบททั่วไปของกฎหมายอาญานะครับ ก็พูดง่ายๆว่าหลักดินแดนเนี่ย เขาต้องการจะบอกถึงว่า เขาใช้หลักดินแดนเป็นตัวจับในการกระทำของของผู้กระทำผิดนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ากระทำความผิดตรงไหนอย่างไรเนี่ยถึงจะเอากฎหมายอาญาของไทยไปจับได้ไปบังคับใช้ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของกฎหมายอาญาเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มของมาตรา สี่ ห้า และ หก นะครับ ซึ่งได้บอกถึงหลักดินแดนไว้ชัดเจน คลิปนี้จึงนำมารวบรวมนะครับ แล้วก็พูดถึงหลักดินแดนในกลุ่มของมาตรานี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยที่มาตรา สี่ วรรคแรกนะครับ มาตรา สี่ วรรคแรกนะครับ บอกไว้ชัดเจนว่าผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ อันนี้แปลตรงตัวก็คือใครทำผิดในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไทยนั่นเองนะครับเรามาดูต่อไป ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตข้อที่หนึ่งเนี่ยมาตราสี่นะครับวรรคหนึ่งไม่คำนึงถึงสัญชาติของผู้เสียหายและก็สัญชาติของผู้กระทำความผิด นั่นหมายความว่าไม่ว่าเป็นคนชาติใดก็ตามนะครับ ถ้าทำผิดในอาณาเขตของประเทศไทย หรือเราเรียกกันว่าหลักดินแดนน่ะไม่ว่าคนชาติใดก็ตามทำความผิดในเขตประเทศไทยก็ต้องรับผิด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าคนชาติใดทำผิดในประเทศไทย เราก็สามารถเอากฎหมายไทยเนี่ยไปลงโทษได้นะครับ ต่อมาข้อสังเกตข้อที่สองนะครับ เป็นกรณีกระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับ ก็คือทำความผิดในประเทศนั่นแหละ แล้วมาดูต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นการตีความที่น่าสนใจนะ ข้อสังเกตข้อที่สามเขาบอกว่าในราชอาณาจักรเนี่ยหรือคำว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงพื้นดินพื้นน้ำซึ่งเป็นเขตของประเทศไทย แต่ไม่รวมถึงสถานทูตไทยในต่างประเทศนะครับ ข้อสังเกตข้อที่สามเนี่ยคิดง่ายๆว่าไอ้คำว่าราชอาณาจักรไทยเนี่ยเราให้เราคิดถึงแผนที่ประเทศไทยครับ แล้วก็ ตีไปว่า นั่นคืออาณาเขตของประเทศไทยนะครับซึ่ง ในส่วนของทะเลเนี่ยก็วัดออกไปอีกสิบสองไมล์ทะเลนะอันนี้ เอาแค่รู้ไว้นะครับ ว่าว่าเราวัดออกไปอีกสิบสองไมล์ทะเล แล้วจากนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใต้พื้นดินหรือบนพื้นอากาศ นะครับให้เราคิดภาพแผนที่ประเทศไทยกันเนาะแล้วก็ในส่วนของทะเล ขยายไปอีกสิบสองไมล์ทะเล แล้ว ดิ่งไปสู่ พื้นดินแล้วก็ บน สู่พื้นอากาศท้องฟ้า นั่นหมายความถึง ในราชอาณาจักร นะตามความหมายของ มาตราสี่วรรคหนึ่งกฎหมายอาญาเนี่ย สุดท้ายนะครับท้ายนี้มันมีข้อสังเกตอีกนิดนึงเขาบอกว่าการกระทำความผิดทั้งหมดที่เป็นความผิด มิใช่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่ไม่จำต้องรวมถึงผลในการกระทำความผิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อสังเกตว่า ถ้าเราจะใช้มาตราสี่วรรคหนึ่งเรื่องดินแดน ก็คือ ในความหมายสั้นๆว่า ใครกระทำความผิด ในประเทศเนี่ย คุณต้องรับผิดนะครับ ในมาตราสี่วรรคหนึ่งเนี่ยเขาให้หมายความถึงว่า ในการกระทำทั้งหมด นะครับ ได้ทำในประเทศนะครับ เช่น ลงมือฆ่าคนโดยการยิงเนี่ย สมมติยิงในเขตอำเภอแม่สาย นะครับยิงบุคคลคนนั้นตาย ก็ชัดเจนว่าเป็นความผิดฐานฆ่าคนตายอย่างนี้เขาเรียกว่าการกระทำความผิดทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้น ในราชอาณาจักร นะครับแล้วตรงข้อสังเกตตรงเนี้ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ย แล้วก็ไม่จำต้องรวมถึงผลเนี่ย ก็จะใช้มาตราสี่วรรคหนึ่งไม่ได้นะครับแต่จะไปใช้มาตราอื่นได้ก็คือ จะเป็นในส่วนของมาตราห้าซึ่งเราจะพูดกันต่อไป นะครับ ตรงนี้ก็จะจะ ทำเข้าใจให้ชัดเจนว่าเฉพาะในส่วนของมาตราสี่วรรคหนึ่งเนี่ย นะครับ ความหมายสั้นๆนั่นเองก็คือใครทำความผิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษ นะครับ หรือความหมายที่ง่ายกว่านั้นคือใครทำความผิดในประเทศไทยก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไทย นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ก็มีงี้มีข้อสังเกตนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องไปใช้ มาตราอื่นนะครับ ที่จะต้องลงละเอียดถึงขนาดนี้นั่นเป็นเพราะว่า บางทีนะครับในข้อสอบจะมีโจทย์เป็นตุ๊กตามาว่าอ่า ตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น มีการ ยิงข้ามฝั่งกันนะครับตัวของคนยิงเนี่ยอยู่ พม่าอย่างนี้เป็นต้นยิงข้ามฝั่งมาที่อำเภอแม่สาย ซึ่งเป็นฝั่งไทยถูกต้องไหมครับ เขาก็จะถามว่า อาจจะถามตรงๆไปเลยว่าข้อใดถูกนะครับแล้วก็มีตัวเลือกกขคงหรือว่า ลงโทษ ผู้กระทำผิดได้หรือไม่นะครับก็จะมีตัวเลือกให้เรา นะครับได้เพราะนะครับ หรือว่าได้ตามมาตราสี่วรรคหนึ่งได้ตามมาตราสี่วรรคสองได้ตามมาตราห้าวรรคหนึ่งหรือวรรคสองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวเลือกให้เรา แสดงความแม่นเข้าไปในในข้อสอบนะครับซึ่งอาจจะมีนะอาจจะมี หรืออาจจะไม่ใช้เลขมาตราก็ได้ก็คือ อาจจะใช้คำใน ในกฎหมายเช่น สมมุติว่ามีข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงว่า ในกรณีที่มีการฆ่ากันที่อำเภอแม่สายที่ยกตัวอย่างไปข้างต้นเนี่ย ในข้อสอบเนี่ยโจทย์ อาจจะถามว่า ลงโทษผู้กระทำผิดได้ไหมนะครับ แล้วก็มีตัวเลือกกอไก่ลงได้เพราะนะครับเพราะผู้กระทำผิดทำกระทำความผิดเนี่ย ในราชอาณาจักร หรือข้อที่สองเนี่ย ขอไข่อาจจะ เพิ่มเติมมาหลอกเราว่าลงโทษได้นะครับเพราะว่าผลเนี่ยได้เกิดในราชอาณาจักร อย่างเนี้ยข้อแตกต่างในตัวเลือกทั้งสองอันเนี่ยเราก็ต้องแสดงความแม่นไปครับว่าเราจะต้องตอบข้อหนึ่ง เพราะเขาต้องการที่จะวัดว่าไอ้การกระทำความผิดเนี่ยการกระทำทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องใช้หลักดินแดนก็คือ ตอบให้มันตรงไปเลยว่านี่คือมาตราสี่วรรคหนึ่งนะมันเป็นการกระทำความผิด ในราชอาณาจักร นะครับ อันนี้เดี๋ยวในในส่วนของที่ว่าการกระทำความผิดอะไรที่มันไม่ใช่ราชอาณาจักรหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งคาบเกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันในสไลด์ต่อๆไปนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของมาตราสี่วรรคหนึ่งเนี่ย มีฎีกาที่น่าสนใจ ผมเอามาฝากหนึ่งฎีกานะครับก็คือฎีกาที่แปด สามสามห้าทับสองห้าสี่เจ็ด นะครับเขาบอกว่า ขณะที่เจ้าพนักงานตรวจค้นยาเสพติด จำเลยลงจากเครื่องบิน มาอยู่ในอาคารผู้โดยสาร ของท่าอากาศยานกรุงเทพ เพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินอีกลำหนึ่ง จำเลยจึง เข้ามาในราชอาณาจักรไทยแล้ว เมื่อจำเลยมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครอง ซึ่งตามกฎหมายไทยบัญญัติว่าเป็นความผิด จำเลยจึงเป็นผู้กระทำความผิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสี่วรรคแรกนะครับ ก็ อธิบายง่ายๆคือฎีกานี้นะครับ เขาเป็นคนต่างชาติแหละ ขึ้นสายการบินของ สายการบินต่างชาติมาด้วยนะครับแต่พอดีเนี่ยลงมาถ่ายเครื่อง นะลงมาถ่ายเครื่องที่ กรุงเทพดอนเมืองอะนะ เพื่อจะรอขึ้นเครื่องอีกอันนึงต่อไปอีกประเทศหนึ่งแต่ปรากฏว่าตัวเขานั่นนะมียาเสพติดนะครับ ดังนี้ก็ใช้ มาตราสี่ วรรคแรกประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย ลงโทษเขาได้ในเรื่องของหลักดินแดนเพราะว่าณตอนที่เขา อยู่ในเขตประเทศไทยนั้นนะ เขาได้พกหรือได้มียาเสพติดในตัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของหลักดินแดนที่เอามา จับเนาะ ถึงแม้ว่านะครับข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าฎีกานี้เป็นข้อสอบมันอาจจะสร้างความ งุนงงให้ให้พี่น้องที่อาจจะไม่แม่น ในมาตราสี่ โดยทำให้เรางงว่า สายการบินก็สายการบินต่างประเทศคนก็คนต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ การสร้างข้อเท็จจริงมาว่า ต่อเครื่องก็จะต่อเครื่องโดย สายการบินต่างประเทศอีกนะครับแต่ถ้าเราแม่นจริงเราจะเอามาตราสี่วรรคแรกมาจับเรื่อง หลักดินแดนนะครับ ต่อมานะครับ มามาตราสี่วรรคสองบ้าง มาตราสี่วรรคสองเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นการกระทำความผิด ที่นอกราชอาณาจักรแต่ถือว่า ถือว่าเขาได้ทำในราชอาณาจักรนะครับอ่ะข้อเท็จจริงเป็นยังไงเรามาดูกัน มาตราสี่วรรคสองบอกว่าการกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดให้ถือว่า กระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับดังนั้นคำว่าเรือไทยหรืออากาศยานไทยเนี่ย ความหมายก็คือเรือที่จดทะเบียนเป็นสัญชาติไทย อากาศยานไทยก็เหมือนกันเหมือนกันครับคือ สายการบินที่ เป็นสัญชาติไทยเช่นนะครับ การบินไทย นะครับการบินไทยและคุณเท่าฟ้านะครับแอร์เอเชียหรือนกแอร์อะไรต่างๆ แต่ข้อสอบเนี่ยคงไม่ไม่ไม่ถึงขั้นต้องมาให้เรานั่งวิเคราะห์ว่า สายการบินไหนเป็นเป็นของประเทศอะไรนะนี่พี่ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเท่านั้นเองนะครับ อย่างเวียดเจ็ตเงี้ยแน่นอนไม่ไม่ใช่ของไทยเนาะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมาตราสี่วรรคสองนะครับ ถ้าความผิดได้ทำในเรือไทยหรือเครื่องบินไทย นะไม่ว่าจะอยู่ที่ใดให้ถือว่า กระทำความผิดในราชอาณาจักรก็พูดง่ายๆคือลงโทษใช้กฎหมายไทยไปลงโทษได้นั่นเองนะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็เป็น ความแตกต่างระหว่างมาตราสี่วรรคแรกหรือวรรคสองเนี่ยนะครับ ซึ่งเราจะใช้กัน ให้แม่นยำนะครับ อันดับแรกก็คือมาตราสี่วรรคสองนะครับก็คือ มาตราสี่วรรคสองเนี่ยเป็นกรณีที่มันเรื่อง เอ่อความผิดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นใน เรือหรือเครื่องบินไทยถูกต้องไหมครับเรือหรืออากาศยานไทยเนี่ย นะครับ มาตราสี่วรรคสอง ตัวอย่าง ก็คือ เกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันนะครับบนเครื่องบินไทยขณะบินผ่านประเทศลาวนะครับ ไฮไลท์คำว่าบนเครื่องบินไทยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของมาตราสี่วรรคสอง แต่ถ้ามาตราสี่วรรคแรกเนี่ย มันจะเป็นการ นะครับเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกัน บนเครื่องบินไทย นะครับ ขณะเครื่องบินจอดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับจะเห็นได้ว่าเอ้ยมันเครื่องบนเครื่องบินไทยเหมือนกัน บางทีเราเห็นคำว่าเครื่องบินไทยเนี่ยเรา กระโดดไปคิดถึงมาตราสี่วรรคสองเลย ก็อาจจะ พลาดได้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็สังเกตตรง มาตราสี่วรรคแรกเนี่ย เรื่องราวเหมือนกันหมดนะครับแต่เกิดบนเครื่องบินไทยเหมือนกัน แต่เครื่องบินเนี่ยมันได้จอดอยู่ในเขตของประเทศไทยนะครับ ไอ้ลักษณะนี้เนี่ย ให้เราใช้มาตราสี่วรรคแรกเรื่องหลักดินแดนว่าความผิดเนี่ย มันก็ได้เกิดในเขตประเทศไทยอยู่นะครับ ดังนั้นในการไล่เรียงนะครับในการเวลาใช้หลักดินแดนเราต้องดูก่อนว่าหนึ่ง ความผิดได้เกิดในประเทศไหมถ้าเกิดในประเทศเราใช้มาตราสี่วรรคแรกเลย ถ้าไม่เกิดในประเทศดูต่อไปนะครับ ดูต่อไปว่ามันเกิดใน เครื่องบินไทยไหมหรือในเรือไทยไหมถ้าเกิด เราใช้มาตราสี่วรรคสอง นะครับแล้วถ้าเป็นกรณีอื่นเดี๋ยวเราไปดูในมาตรา ต่อไปนะครับ เอาละครับมาตราสี่วรรคสองเนี่ยก็มี ตัวอย่างที่น่าสนใจ เขาบอกว่า ดำนะครับวางยาสลบขาวที่สนามบินประเทศเกาหลี จากนั้นขาวขึ้นมาบนเครื่องบินไทยแล้วขาวก็หมดสตินะครับ นายดำเนี่ยจึงลงมือขโมยของ ก็คือการลักทรัพย์นั่นเอง นะ ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ย ใช้มาตราสี่วรรคสองก็คือ การกระทำความผิดของนายดำเนี่ย ได้ ทำลงใน อากาศยานไทยหรือเครื่องบินไทยนะครับก็ใช้กฎหมายไทยลงโทษได้ แต่นะครับ มีนิดนึงนะครับแต่หาก นะครับ นายดำเนี่ย มีข้อเท็จจริงเพิ่มมาคือนายดำก็เป็นคนจีน ได้วางยาสลบขาว ขาวก็เป็นคนจีนเช่นกัน คนคนต่างชาติทั้งคู่นะครับ ก็ได้วางยาสลบที่สนามบินประเทศเกาหลี จากนั้นขาวขึ้นมาบนเครื่องเนี่ย อ่าข้อเท็จจริงคือเอาเอาใหม่นะครับ ไม่ได้วางยาสลบนะ วางยาจะฆ่านี่แหละนะครับ จากนั้นขาวขึ้นมาบนเครื่องบินไทยเนี่ยเครื่องบินการบินไทยแล้วขาวก็ตายนะครับ แบบนี้ใช้มาตราสี่วรรคสองไม่ได้นะครับ นะอันนี้พี่ขมวดข้อเท็จจริงให้เลยว่าในกรณีที่ ผู้เสียหายหรือ ผู้กระทำผิดเนี่ยเป็นคนต่างชาติด้วยนะเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาเริ่มวางยา จากข้างล่างเครื่องบินก่อน วางยาที่สนามบิน ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยกระบวนการในการฆ่าคนเนี่ยของเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งได้ทำลงในประเทศเกาหลีแล้ว แต่ผลน่ะมันดันมาเกิดใน เครื่องบินไทย นะครับแบบเนี้ยใช้มาตราสี่วรรคสองไม่ได้ นะก็ต้องใช้กฎหมายต่างประเทศไปลงโทษเขากฎหมายไทยเนี่ย เข้าไม่ถึงในกรณีอย่างนี้นั่นเองนะครับ เพราะในย้ำอีกครั้งก็คือ จะเข้ามาตราสี่วรรคสองได้เนี่ยการกระทำทั้งหมด มันต้องเกิดในเครื่องบินไทยหรือในเรือไทย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด มันเป็นการคาบเกี่ยวหรือบางส่วนแล้วมัน มันมาเกิด คาบเกี่ยวกับเครื่องบินไทยอย่างเงี้ยมันจะ ไม่เข้ามามาตราสี่วรรคสองนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ให้ไว้นิดนึง